สวัสดีค่ะทุกคน ต้นสาลิกาลิ้นทอง เป็นต้นไม้ขนาดเล็ก มีความสวยงามด้านใบ มีดอก และมีผลเป็นเม็ดเล็กๆ สาลิกาลิ้นทองเป็นต้นไม้มงคล ที่เสริมเสน่ห์ด้านวาจา ทำให้ค้าขายร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองขายดีมีกำไร เฮงเฮงรวยรวยกันทั่วหน้า ต้นสาลิกาลิ้นทอง คนโบราณเชื่อว่า ปลูกไว้จะทำให้มีการค้าขาย ร่ำรวย มีเมตตามหานิยม มีเสน่ห์โชคลาภ การค้าขายได้กำไร การเจรจาประสบผลสำเร็จ เหมาะเอาไว้สำหรับร้านค้า บ้านเรือน และธุรกิจ เพื่อให้การทำการค้าขายเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ต้นหยิบเงินหยิบทอง เป็นไม้ฟอกอากาศ และเป็นไม้มงคล หมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวย หยิบเงินหยิบทองได้ดั่งใจปอง เป็นไม้ที่ปลูกเอาไว้เพื่อนำความโชคดี โชคลาภมาสู่บ้านเรือน ต้นหยิบเงินติดทอง เป็นไม้ประดับสวย มีใบสวยเขียว เหลือง หยักหยัก เป็นไม้พุ่ม สวยงาม ปลูกเอาไว้ เพื่อความเป็นสิริมงคล เหมาะแก่ร้านค้าและบ้านเรือนผู้ทำธุรกิจ เพื่อให้มีเงินมีทองได้สมปรารถนานะคะ ต้นหยิบเงินหยิบทอง เป็นไม้สวยงาม และเป็นไม้สิริมงคลด้วยค่ะ จึงขอแนะนำให้ปลูกตามบ้านเรือนและร้านค้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอนำเสนอ กล้วยทองอินโดค่ะ จะเป็นสีทองนะคะ นี้เป็นต้นแม่นะคะ มีลูก หน่อสามต้นค่ะ ชุดที่สองนะคะ อันนี้เป็นลูกชุดที่สองค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นลูกชุดแรกค่ะ มีสามต้นค่ะ นี่ต้นที่หนึ่งนะคะ อันนี้ต้นที่สองและต้นที่สามค่ะ ทองอินโด เป็นลักษณะด้อย ของแดงอินโดค่ะ จะมีใบเป็นสีเขียวทองนะคะ สามารถปลูกในที่ร่มได้ค่ะ ปลูกในบ้านในเวลากลางคืนนะคะ เอาไฟส่องนะคะ จะมีแสงสีทองสวยงามมากเลยค่ะ ต้นไม่สูงนะคะ สูงก็ได้ประมาณเท่านี้ค่ะ มีใบเป็นสีทอง ลูกดกมากค่ะ ปลูกได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะคะ มีลูกอยู่สองชุดค่ะ ทองอินโด ชอบอยู่ในที่แสงรำไรนะคะ เป็นลักษณะด้อยของแดงอินโดเมื่อโดนแสงแดดมากๆก็จะใบไหม้นะคะ ต้องปลูกในที่ร่มค่ะ หรือปลูกในอาคารก็ได้ค่ะ เลี้ยงง่าย ชอบดินร่วนซุยนะคะ น้ำระบายได้ดีนะคะ เห็นไหมคะ งดงามค่ะ สีเหลืองทอง ค่ะ ปลูกแล้วสดชื่น ดูใบแล้วงามสบายตานะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ